สวัสดีค่ะ Panachanel ค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการปลูกผักหวานป่าแบบมีโรงเรือนส่วนตัวกันนะคะ ว่าเราจะทำกันแบบไหน เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกเนาะ จากการเก็บเมล็ดผักหวานจากต้นมา เราก็มาร่อนเปลือก แล้วก็ตากให้แห้ง เพื่อที่จะให้พร้อมในการเพาะ แล้วเราก็เพาะใส่กระบะทรายไว้นะคะ รอจนกว่าเมล็ดผักหวานงอกเป็นรากขึ้นมา ยาวพร้อมที่จะปลูก เรามาดูการปลูกกันเลยค่ะ ลงไปอีกก็ได้ มันดินรวมอยู่ เอาขุดอีกยกนึง เออ
แต่บุญญาคนเดียว
อันนี้เป็นน้ำร่องเด้อ นี่ <coughs> เป็นหลุมน้ำร่อง
ครับ
เอาสามเหรอ เอาสามหรือเอาสองหรือเอาหนึ่ง
แล้วแต่เจ้า
เอาสามพอดี ของเต็งเฮ็ดสาม
นี่มันหมากอันนี้ว่านั่นพ่อมวยดู
หือ
นี่ว่าหมากเล็กอันนี้อีก
เออ
เอาเป็นเพราะว่าอันเนาะ เครื่องไม้เรื่อง มันเป็นเพราะ
มีไม้เหรอ เอามาให้ติ๊งในสามอัน
ไม่เป็นอันนั้นตัวไว้ไปแล้ว ไม่ยาวมาเลย
ใส่ทรายลงไปในหลุม ทำไมถึงใส่ทรายลงไป เพราะว่าทรายนี้จะทำให้มันนะ รากมันหยั่งลงไปได้เร็ว
โอ้ เอามันเป็น
เออ เพราะว่าถ้ามัน เวลามันงอกนี่ ตอนนี้คือรากมันจะงอก
จ้ะ
งอกเร็ว รากมันงอกเร็วแล้วบัดนี้ ถ้าดินมันไหนนี่ มันก็สิบ่ละ มันก็สิบ่งอก มันงอกช้า
ของมันเอาอะไรมาตัดอันไม้นี่นะ
สั่น บัดแล้วสุดโตก็ยังเอามาครอบใส่เอา เดี๋ยว เต็งนะปักไว้ก่อน เต็งนะเป็นละปักสัญลักษณ์ไว้ก่อน เพราะว่าเต็งนะเอาขี้ดินลง มันยามฝน ต้องให้มันสูงขึ้นมาจักหน่อย แต่ว่าตัวนี้เต็งสิเป็นตัวนำ ให้มันลงไปแถวนี้ไง ถ้ายามอันนั้นเนี่ยคือปลูกได้เลย ถ้ายามอันนั้นนะยามแล้งนะ
ครับ
ถ้าฝนบ่ตกบ่หึมนะ โอ้ลืมเอาอัน เสียมน้อยมาให้ เสียมน้อยของเต็งมันสิมัก มันสิเป็นอัน
กวาดจ่อยๆมาเนาะ
กวาดจ้อยๆๆๆ
แสดงว่าต้องให้รักสูงกว่านี้หรือว่าอะไรก็ ที่ว่าอยากได้รักสูงกว่านี้
ต้องสูงกว่านี้
เพื่อที่จะได้ให้มันหู้เลิกกว่านี้หรือว่า
บอกรักนี่มันสิมีประโยชน์อย่างอื่นอยู่
ฟุตหนึงหรือว่า50 เซน
เดี๋ยวถึงยังบอกว่าสำใด เหมาะสมตอนนี้บ่บอก เด้อ
ครับ
เด้อมองนี่ดิ
ครับ
มองนี่ดิหูมัน
ครับ
มองนี่ดิหูมัน
โอ้ต้องจื้อไว้เนาะ
มองนี่ต้องเอาลักซักไว้
โอ้
แล้วกะ เอาผักหวานมาใส่ เอาเม็ดผักหวานมาใส่ เป็นสั่งอย่าเอาน้ำหล่อถ้าเอาน้ำหล่อแล้วเวลาเราเคลื่อนย้ายแล้วมันสิบ่
บ่ตีน
มันสิบ่กระทบกระเทือน
บ่
โอ้อันนี้คือหากมัน
อันนี้คือหากมันได มันยังทันได้เป็น มันยังทันได้เป็นกกได
โอ้
โอ้ขนาดหากเลยเนาะ
บัดแล้วมันสิหักออกอันหมากอุ้มลุ่มมันนี่ เวลาปลูกนี่หากมันยาวแล้วต้องแทงลงไปให้มัน เลิก
มันสุด
มันสุดเกือบสุด
มันสุดเพราะว่าหมากอันนี้ค้ำอยู่
ให้หมากอันนี้ค้ำอยู่ ค้ำจ้องเจาะอยู่
จ้าเราได้เลย ยุงก็หลายหลายเด้อ
ตัวกระเทศให้มันแล้วเลยใส่เอาอันนั้นมา
มัน
เอาขวดมาบัดนี้
ดินมันยังหลง
ดินนี่เฮ็ดอั
เอาตัวนั้น
นนั้นให้มันแน่นอยู่
เอาคูดวางนี่ พอสำนีเลย
หมายถึงขุดคุ้มหมากกว่านี้
คูดคุมใหม่ดิบัดนี้แล้วแต่ตัวนั้นลงดิบัดนี้
โอ้ โอ้แล้วจะลงเลยเนาะ
ตัวนั้น คูดคุมใดตัวคูดเลย
เอาได้ผม
อ๋อเห็ดอะไร
ตัดก้นมัน
ตัดนี่
ตัดออกเลย
นี่ก็ว่านะ
มีดอยู่ฮอหรือเป็นเพียง
เป็นแบบคือปาดก็บ่เป็นแท้โอ๊ย เป็นกับตัวเป็นยังไง
ขุดเลย17คุม
17 คุมเนาะ
เต็งเอามาหา11เต็งเอามาหา11มันสิได้17คุม เพราะว่าคุมละ3
หนึ่ง
กึบ อันนี้เป็น เรือนเพาะชำส่วนตัวของมัน
อืม
กึบนี่เป็นสังเกตอยากให้มันยาวสำใดนี่ความยาวของมันนี่
ยาวเออ
นี่คือบ่เอาขวดลม
คือบ่ให้ขวดลมตัวนี้ก็กึบกึบ
เออได้
โอ
ตั้งไว้เลยจนฮอดมันเต็มพี่
้
ฮะ
จนก๊กมันขึ้นมาเต็มมานี่แล้วโซยังเปิดออกสุโตอยากฮดสุโตฮดอ้อมๆถ้ามืดๆมาถ้าแต่ว่าถ้าแบบนี้คือบ่ต้องฮด
อืม อืม
แสดงว่าต้องมี51ขวด
51ขวด
บ่อึดบ่อึด
ขวดใหญ่หรือขวดน้อยหรือเอาขวดซ้ำนี้
ขวดอันนี้เลย
ขวดน้อยก็ได้ถ้าสุโตยังบ่มีขวดใหญ่สุโตก็เอาขวดน้อยไว้ก่อนขวดน้อยก็ได้
เอาอันนี้เลยมันยังยาวขึ้น
เออบ่
ป้องกัน อันนี้นะมันสิช่วยป้องกันเรื่องของหอย
อืม
แมงก็สิบ่เข้าไปใกล้
แม่น
หอยมันก็เข้าไปบ่ได้
อืม
เต็มขวดพี่แหละปลอสุโตก็ยังเอาออกเลย
อืม อืม
สุโตบ่มีไก่สุโตก็ปะไว้เลยแล้วก็ให้มันยาวไปจักหน่อย มันใหญ่ไปจักหน่อยสุโตยัง เอาปุ๋ยมาใส่
คุยคอก
ให้มันจัก6 เดือน7 เดือนซะก่อนเด้อ
นั่นนี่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 ก็ได้ไหมเนาะ
ตอนนั้นเห็ดเราใดตัวก็เห็ดไปแม่ม
เรื่องของ ผมมานี่ ว่าจะปลูกก็แถวใดแม่เนาะ
เจ้าน่ะปลูกแถวใดเจ้าคุดมาคุดมาคอยน่ะปลูกซอย
เรียบร้อย
เอาเลยนี่
เออเอาเลยสัน
โยให้มันเร็วเลยเนาะ